ทางอันกรุงเทพคือว่าข่าวลงเฟซอันสนั่นเนาะ เจ้าบ่ได้ถ่ายเพิ่นบ่
บ่ได้ถ่ายดอก มีแต่ฮากกับฮากมันโยกเยกไปมาหลายโพด แล้วก็ดอกไฟตกใส่
ระมัดระวังหน่อยเด้อ เอาอยู่ เจ้าอยู่ตึกสูงบ่ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับสาวแก้วมื้อนี้กะอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดเนาะ เพราะว่ามันฮ้อน อากาศก็ฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย กะอีกอย่างก็ยากเวียกยากงาน ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ มื้อนี้เนาะ หลาย FC เพิ่นก็ถามอยู่ว่า สาวแก้วเอ้ย ว่าซั่น บ่ได้ไปหาทางน้องหมวย แล้วก็น้องปลาบ่ ว่าซั่นเนาะ สาวแก้วก็บ่ได้ค่อยไปทางนั้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยไปหาทางน้องเพิ่น อ้าว ฝนสิตกบัดนี้พี่น้อง แบบลำบิมๆ มา โต้ ฟ้าหลังพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่ามื้อเว็นนี่มันฮ้อนฮ้อน กับอีกอย่างได้ยินข่าวว่าทางประเทศไทยเพิ่น พี่น้องทางฝั่งไทยเกิดแผ่นดินไหวว่าซั่นเนาะ เป็นจั่งใดเด้เนาะ ขอให้ปลอดภัยเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ทางสาวแก้วว่าสิโทรหาทางน้องหมวยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปไทยนะ เพิ่นอยู่ใกล้กันบ่ หรือว่าไกลกันจากที่บ่อนเกิดเหตุกับบ่อนเพิ่นเฮ็ดงานน่ะนะ เป็นจั่งใดเนาะ อยากฮู้ข่าวๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่สิโทรติดหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้ ก็มารอลุ้นนำกัน สิโทรหาน้องหมวยเพิ่นก่อน ติดหรือบ่ ฮัลโหล
โหล
โดย สบายดี
โดย สบาย
เป็นอะไร เอ้า คืออ้วนกว่าเก่าบัดนี้
โดย
โดย สบายดี FC เด้อ
สบายดี
โดย เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง น้องหมวย งามขึ้นกว่าเก่า
บ่งามนั่น แผ่นดินไหว ดอกไฟตกใส่หน้าผาก
หือ
แผ่นดินไหว ดอกไฟตกใส่หน้า
ป้า แผ่นดินไหว ดอกไฟตกใส่หน้าผาก เบิ่งแน่บ่สุก
โดย
ลูกสาวเจ้า โดย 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 เอ้า ใก้บ่นะ ใก้ບ່ອນເຈົ້າบ่
โดย
มันเป็นแนวใดแผ่นดินไหวน่ะ
โอ้ มันโยกเยกไปมา ดอกไฟก็ร่วง
ป้า โอ้ย แม่ว่า อ้าว เบิ่งโทรบอกน้องหมวยก่อนว่า คือว่าได้ยินข่าวว่าแผ่นดินไหวว่าซั่น แม่ว่าอยู่ว่า เอ้า ทางอันกรุงเทพคือว่าข่าวลงเฟซอันสนั่นเนาะ เจ้าบ่ได้ถ่ายเบิ่งบ่
บ่ได้ถ่ายดอก มีแต่ฮากกับฮาก มันโยกเยกไปมาหลายโพด แล้วก็ดอกไฟตกใส่ดอก
ระมัดระวังแหน่เด้อ เอา เจ้าอยู่ตึกสูงบ่
ชั้น 2 แล่นลงมาวางคันไดแล้ว ตกปุ๊บซะ
ตอนนี้มันปกติแล้วบ่
ปกติแล้ว
อ๋อ ไคอยู่ดอก คันว่าปกติ จั่นว่า ห่วย ยังเป็นอีกระวังเด้อ <laughs> คือรู้สึกว่าอ้วนขึ้นวะ
หลาย
เป็นอะไรเฮ็ดงานน่ะ พออยู่อยู่บ่
พออยู่อยู่ งานบ่ได้หนัก เอา บ่ได้หลายงาน เอ้า เฮ็ดแต่ตอนเช้า เช้า
เอา เฮ็ดแต่ตอนเช้า
โดย แล้วก็ประมาณ 4 โมง 5 โมงกวาดใบไม้ข้างนอก
งานบ้านบ่
งานบ้าน
เดือนหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
6,000
โอ้ย พออยู่อยู่ลูกเอ้ย ไคกว่าอยู่บ้านเฮา
โดย
ไปได้บ่เดือนหนึ่งก็จะไปนี่
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
บ่ได้คืออยากมาเยี่ยมยามบ้านบ่
ก็สงกรานต์ที่แม่กันตาบัตร
โอ้ สงกรานต์พอดีบัตรเบิดเลย
โดย
พอดีมาเที่ยวเลยเนาะ
เนี่ยที่โดยแม่
<laughs> มาเที่ยวสงกรานต์ก็ได้แป้วเลยเนาะ
โดย หยุดอยู่แล้ววันที่ 10 ผู้เดียวเมือ
โอ้ย เศร้าอยู่ดอก มันซ้ำซื่อๆ ละว่า
โดย แล้วก็มันบาดนิดเดียว เดียวมันบาดนิดเดียว
ของแล่นปุ๊บเนาะ
โดย
ปุ๊บไผปุ๊บมัน
มันเย็นไง ตึกถล่ม
แม่ว่าอยู่ว่าแถวอันน้องมวยอยู่อัน มันบ่โยกเยกบ่ว่าแถวใดว่า
โยกเยก
เกิดมาเพิ่งสิเคยเห็นบ่
โดย ตื่นเต้นเลย ข้อยแล่นลงมาจากชั้น 2
อยู่กับไผเฮ็ดงานน่ะ
ຢູ່ກັບນ້າສາວ.
ໂອ້ ມາບັດມາຕໍ່ບັດກະນ້າສາວກໍມາຄືກັນບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍມາຜູ້ດຽວ.
ລະວັງເດີ ນັ່ງລົດນັ່ງລາງມາເດີ.
ໂດຍ.
ຍິນວ່າຂ່າວໆນຳມັນເຟສວ່າ ຕອນນີ້ມີຄົນຫຼອກລວງຫຼາຍວ່າ.
ໂດຍ.
<laughs> ດຽວເວົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາເດ້. ເອົ້າ ອັນງານທີ່ວ່ານ້ອງປາຢາກໄປນະ ນ້ອງໝວຍອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນລະບໍ່ບັດນີ້?
ກໍມັນບໍ່ມີຜູ້ມາແລ້ວ ບໍ່ເພິ່ນອັນຄົນໃໝ່ແລ້ວ.
ເພິ່ນບໍ່ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົານ້ອງເຕ້ຍໄດ້ໄປນຳບັດນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຖາມນ້ອງເຕ້ຍ ເພິ່ນຊິມານຳບໍ່.
ໂອ້ຍ ຖ້ານ້ອງເຕ້ຍນະ ລະໄປແທ້ນ້ອງເຕ້ຍນະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່ານ້ອງປາລາວບໍ່ມີຄວາມອົດທົນລາວວ່າ.
ໂດຍ. ມາແລ້ວຕ້ອງອົດທົນເອົາແຫຼະ ຂ້ອຍກໍແຕ່ເກົ່າກໍບໍ່ໄດ້ເຄີຍອົດທົນປານນີ້.
ບໍ່
ມາກໍ
ຈັກວ່າມາບັດນີ້ ຈັກວ່າບໍ່ຢາກໄປຊ້ຳຈັກ.
ບໍ່ ມາຄືເກົ່າ.
ບໍ່
ມັນມ່ວນຢູ່ທີ່ແຕ່ວ່າບາດທ່ຽວແນວໜຶ່ງຕອນແຜ່ນດິນໄຫວ.
ເປັນແນວໃດຄວາມຮູ້ສຶກຕອນແຜ່ນດິນໄຫວນະ?
ໂອ້ຍ ເຮັດຫຍັງບໍ່ຖືກເລີຍແໝ ຕຳຕະພຶດຕະພຶດແລ່ນໄປ. ແບບເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ຖືກ.
ມີແຕ່ວ່າ ເຮີ ກູຊິເປັນແນວໃດບາດນີ້ວະ.
ຄືວ່າຕິດຕົວເຂົາວ່າຕອນ 3 ໂມງຊິມາອີກ ແຕ່ວ່າມັນກາຍ 3 ໂມງ ມັນເຫັນມາ.
ໃຜ
ແລ້ວກໍ 6 ໂມງອີກຊິມາ ວ່າແຜ່ນດິນໄຫວ ເຂົາກໍຊິມາອີກ.
ອໍ ກໍເລີຍຈັບບັດໄວ້ບາດນີ້.
ບໍ່ ຈັບໄວ້ແຕ່ຕອນມັນອັນນັ້ນທີແລກດອກ ຢ້ານມັນຖະຫຼົ່ມລົງພື້ນຕຶກນະ ຖືວ່າຢ້ານລົງ.
ຮອບຄອບຂະໜາດເຈົ້າກໍເນາະ. ລະມັດລະວັງເອົາເດີລູກເດີ ຄັນໄດ້ຍິນອັນມັນເຄື່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍແລ່ນລົງເລີຍໂລດ. ປົບແລ່ນລົງຢູ່ລຸ່ມນຳໝູ່ພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ອອກຢູ່ທາງເລີຍ ຂ້ອຍບໍ່ຢູ່ເດີ ເຮືອນທາງສະດາກລົງມາ.
ເອົ້າ ເຫັນບໍ່ເນາະ ນຳເຟສນັ້ນວ່າຕຶກລົງຕັ້ງເທົ່າໃດຫ້າງເນາະ.
ໂດຍ.
ສະແດງຢູ່ແຖວໃດກໍເຈົ້ານະ?
ເຂດພະຍາໄທ.
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວຊະເນາະ ແຖວກຸງເທບເລີຍ. ໂອ້ຍ ເປັນຫວັດ.
พอแต่ว่าอ้าว่า ทีแรกนะนอนเบิ่งข่าว เบิ่งว่ะขึ้นไปขึ้นมาโทรถามข่าวน้องมวยก่อนว่าเป็นจังไดบ่น่าอยู่ว่ะ
บ่อยากคิดสภาพเลย
คือเห็นแล้วนั่นบ่เสียว
โดย เสียวตอนมันที่แรกขึ้นไห้ จนว่าสะอื้นข้อยย้าน
อืม
ไปแต่น้าสาวแล่นมานำ
โอ้พอดีช่วงอยู่กับน้าสาวเลย
โดย
คันบ่อยู่กับน้าสาวจักสิว่าจังไดเนาะ
ใคร โดย คิดย้านไปหมด
แม่นนั่นแหละเพราะว่าเราบ่เคยเห็นเนาะ
โดย
ตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
ครั้งแรกเลย
เออ ก็บ่ติเจ้าแล้วแต่แม่ก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็นแต่นำเฟซเพิ่นลงมื้อนี้แหละ
โดย
ป้าว่าตึก ชั้นสูงสูงเนาะ
โดย
ตก
ต้อง
หึม
ประมาณชั้น5ชั้นชั้น7ชั้นเนี่ย
อืม ยันว่าอยู่บริเวณที่ว่าพวมอันว่า อิหยังอันว่าตึกมาฮู้มาอันว่าล่มหึมลงแล้วว่าหมอกควันไปเบิด <laughs> แล่นสารวุ่นน่ะ
ตอนที่ข้อยอยู่อ่างน้ำตกลงมาทางสูง
แถวเจ้าอยู่หั่นบ่
โดยแถว
อื
ซอยหนึ่ง
ม
มันตก
เห็นอยู่ในเฟซ
แถวบางควาย
อันว่า
อาณาจุ
น้ำเคลื่อนน้ำมันตกลงมาจากอันเทิงหั่นแหละ เพราะว่าแผ่นดินไหวหลายเนาะแต่ว่าตึกยังบ่ได้ถล่มลง
โดย โดย โดย
อืม
อ่างน้ำตก
อืม มีแต่ระมัดระวังหั้นแหละระวังเอาเพราะว่านอนก็บ่อยากหลับได้บัดนี้เนาะ
บ่ยากเลย
แม่ว่านอนก็แบบระแวงนะบัดนี้
โดย
อืม บัดนี้บ่ปะได้บัด
ยินเขาว่าอยู่มื้ออื่น
หือ
บ่ปานปานยินเขาว่าจักอิหยังสิมามื้ออื่น
เอา
น้าสาวเว้าอยู่
เอายังสิมีมาอีก
มา
อืม
โดย
ระวังเด้อเสยเด้อ
โดย
พายถุงน้อยเอาบัตรใส่ถุงตลอด ย่านนี่
ใส่กระเป๋า
เออ <laughs> กระเป๋ากับกระเป๋าหิ้ว บาดเพิ่นออกไปเพิ่น อันนั้นเลย ว่าแต่จับถุงกระเป๋าอันบัตรจับถุงในอื่นได้เนาะ
ดู บ่อยากจะต้องเสื้อ
อื
มัน
ม
ก็อยากต้องเสื้อก็แล้ว
เอายัดแต่ถุงเสื้อกับเวลาแล่นไปก็เบิ่งเลยได้ลูกเอ้ย
โดย
ยามมันตกออกตกหยังได้
ໂດຍ.
ຢ້ານຕົກອອກຈາກຖົງເສື້ອ ບໍ່ຮູ້ເມື່ອ ບັດຄວາມຢ້ານເນາະ ບັດແລ່ນໄປຮອດຈຸດທີ່เฮาอยู่ รถงมหาบ่เห็นอีกแล้ว
ໄດ້ລົບເຂົ້າມາອີກແລ້ວ ບໍ່ ລົບແລ້ວ ອອກມານີ້.
<laughs> ຫຼົບເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ຄົນຫຼາຍເດ້ ໄປກໍປົບພໍໃຜພໍມັນ.
ໂດຍ.
ຮູ້สึกว่างามขึ้นกว่าเก่าแล้วตอนนี้ เป็นข้าเพิ่นเป็นสาวกรุงเทพนี่
ໂອ້ ກໍຄືເກົ່າແລ້ວແມ່ເອີຍ.
<laughs> เอ้ย มาต่อบัตรอีกมื้อนี้ ไปอีกมื้อนี้ มาต่อคู่เรือนบ่ หรือว่าสิอันนั้น
2 เดือนเทื่อหนึ่ง 2 เดือนมาต่อเทื่อหนึ่ง มาจ้ำตาบัด เขาเอิ้นว่าพับตาว่าหยัง
เออ แม่นๆๆ บ้านเฮาเบิดเด้ บ้านเฮาเบิดก็มาจ้ำตา
โดย
จะบอกได้มาได้สิบ่อยากไปนะติ
บ่มาอยู่ดอก พู้นแหละดำนาพู้นแหละ คำสิได้เมื่อย ที่ก็อยู่งานบ่ได้หลายพอพิลึกนะ พออยู่แล้วก็อยู่ไป
เพราะบ่ได้นักบ่ได้หนาติเนาะ
บ่ บ่ได้หนักนะ
พออยู่แล้วก็อยู่ไป อดเอาหั้นแหละ พอได้เงินได้คำ
ก็สิดึงน้องเตี้ยมาอยู่นำ เฮ็ดอยู่นำกัน
เออ
มันจึง
เอาน้องเตี้ยหันไปแล้วสิไปอยู่ดอกน้องเตี้ยน่ะ มันจังมีหมู่ได้ เจ้าจังบ่อยากมา
โดย
ทีแรกว่าสิเอาน้องปลาเนาะ
โดยน้องปลาบ่มา
น้องปลาพัดบ่ไป น้องปลาพัดว่า โอ้ย บ่มีความอดทนเพิ่นว่า
โดย
ย่านนั่นอยู่บ่ได้เพิ่นว่า ย่านอยากมาว่าซั่น
เออ
แม่ว่า อ้าว อยากมาก็อดเอาแหล้ว ไปบ้านเพิ่นว่า
โดย
ทีแรกก็เนาะ เฮาก็ต้องอยากมาอยู่แล้ว
โดย
แต่พอดึงๆไปก็ชินแล้วล่ะว่าตอนนี้
พอเรามา โอ้สิแล้ว บางน้องปลาไปอยู่นะเดือนหนึ่ง4,000 เออ 450 บาทวันหนึ่งได้เฮ็ดเป็นวัน
วันหนึ่งอะไร
โดย
เดือนหนึ่งหมื่นปลายพุ่นได้เนาะ
โดย
งานหยังกันน่ะตะกี้ว่าน้องปลายสิไปอยู่น่ะ
ขายกาแฟ ขายกาแฟอันเนี้ยโอนโตโอนตินนั่นแหละ
โอ้ อ้าว เจ้าคือบ่ไปอยู่งานนั่นซะ
พอคอยอยู่ในบางนาสาวอยู่ดีซอยชาวบ้านเขาซื้อบ่ได้เฮ็ดงาน
เออ แสดงว่าไปนั่งเฝ้าบ้านให้เพิ่นมีงานเด็กน้อยเฮาเฮ็ดไปเนาะ
โดย
ก็พออยู่ บ่หนักบ่หนา
งานบ่ได้หลายเฮ็ดช่วยในบ้านอีกคนหนึ่งซื่อ
แม่บ้านมันก็มีอยู่แล้ว
โดย
ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ ເຮົາໄປຢູ່ບ້ານເພິ່ນ ຄັນເຮົາອົດໄດ້ ເທື່ອທີແລກເງິນເດືອນເຮົານີ້ກໍມັນກໍຊິບໍ່ຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ
ໂດຍ
ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນງານເນາະ.
ໂດຍ.
ພຸ້ນແຫຼະ ພໍເຮົາຢູ່ໆໄປເພິ່ນກໍຂຶ້ນໃຫ້.
ໂດຍ.
ທີແລກມັນກໍຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າຢູ່ໄປຈັກ 2-3 ເດືອນກະ ເພິ່ນເຫັນຜົນງານເຮົາ ເຮົາເຮັດດີ ເຮົານັ້ນເພິ່ນກະ <coughs> ຂຶ້ນໃຫ້ບັດນີ້.
ໂດຍ.
ຕົກໃຈຕອນທີ່ອັນນັ້ນແຫຼະບັດນີ້.
ເພິ່ນຊິນອນບໍ່ຫຼັບ ມື້ແລງເພິ່ນຊິນອນພິກໄປພິກມາ.
ນອນມື້ແລງນີ້ລະ ອັນແບບຫວາດລະແວງນະມື້ແລງນີ້ເນາະ. ຫຼັບໆຕື່ນໆແດ່.
ບໍ່ຫຼັບເລີຍ.
ເພາະວ່າຢ້ານມັນມາກາງຄືນເດ້.
ໂດຍ.
ຖ້າມັນມາກາງຄືນຊິເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ຕິ.
ເນາະ ແລງຄືນອນຊັ້ນເທິງ ນອນຢູ່ຊັ້ນພີ້ແຫຼະ ຊັ້ນລ່າງ.
ຢູ່ບ້ານເພິ່ນເຮືອນສອງຊັ້ນບໍ່? ບ້ານສອງຊັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ບ້ານສອງຊັ້ນ.
ແລ້ວມັນເປັນກາງເວັນແຫຼະ ທີ່ເຈົ້າຂຶ້ນຢູ່ຊັ້ນ ທີ່ເຈົ້າຂຶ້ນເຮັດງານຢູ່ຊັ້ນເທິງ.
ໂດຍ.
ບັດນອນ
ໂດຍ ນອນຢູ່ຊັ້ນເທິງ.
ນອນຢູ່ຊັ້ນໃດບັດນອນ?
ຊັ້ນເທິງ.
ຊັ້ນເທິງ.
ຊັ້ນເທິງ. ໂດຍ.
ໂອ້ ນອນຢູ່ຊັ້ນລຸ່ມເດີມື້ແລງນີ້.
ເອີ ນອນຢູ່ລຸ່ມແລ້ວເລີຍ.
ເອົ້າ ມັນຈັ່ງປົບທັນເນາະ.
ເບິ່ງນີ້
ຖ້າປົບບໍ່ທັນ ອັນນັ້ນ ຖ້າຢູ່ຊັ້ນລຸ່ມແຄ່ແນ່ ມັນໂຍກເຍກມາກະແລ່ນອອກເລີຍ.
ຕອນມັນເປັນທີແລກຄືວ່າ ໂອ້ ວ່າວຽນ ຄືຊິວຽນຫູ ວ່າຮາກອອກ ກໍພໍໄປທາງນອກ ກົນໄມ້ໂຍກເຍກ ໂຍກເຍກ ໂຍກເຍກ.
ຄັ້ງແລກນະ. ເຈົ້າ ຄັ້ງແລກນະ ເຈົ້າຢູ່ໃນບ້ານບໍ່?
ໂດຍ ຢູ່ຊັ້ນເທິງ ມັນແບບພໍໄປສ່ອງເບິ່ງໜ້າຕ່າງ ເຮົາເຫັນກົກໄມ້ໂຍກເຍກ ເອີ ແຜ່ນດິນໄຫວຕົກລົງ. ເຮົາແລ່ນຢູ່ທາງ ພໍໄປເລີຍ.
ເອີ ແບບວ່າແນວແຜ່ນດິນມັນໂຍກເຍກເນາະ ເຮົາຢູ່ມັນກໍຢູ່ ເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຈົນຮາກນີ້.
ສາມເທື່ອຮາກ.
ໂອ້ຍ
ມັນແຮງຢູ່ ມັນເຮັດໂຍກເຍກໂຍກເຍກໄປມາ.
ແບບຄືເຮົາອັນປິ່ນນັ້ນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຄິດວ່າອັນ ແບບວ່າເຫັນຢູ່ອັນໃນຄລິບເນາະ ເຫັນເພິ່ນເຂົາຖ່າຍວ່າແບບວ່າ ຢ້ານວ່າມັນຊິບໍ່ເຄື່ອນແຮງຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ແຮງ.
ຄືວ່າແລ້ວເພິ່ນຖ່າຍແຕ່ຖ່າຍຕອນເວລາທີ່ວ່າມັນເລີ່ມເຊົາແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ມັນເລີ່ມເຊົາແລ້ວເຂົາຖ່າຍ.
ເພາະວ່າຕອນທີ່ມັນເປັນຄັ້ງແລກ ໃຜຊິໄປມີເວລາຖ່າຍເນາະ.
ຂ້ອຍທຳທ່າໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖ່າຍອ່າງນ້ຳແບບມັນເຜືອດແຮງ ແຕ່ກໍລົ້ມ ແລ້ວກໍບໍ່ຖ່າຍເດີ.
ເນາະ ອ່າງນ້ຳນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ເນາະ ເຫັນໃນເຟສອັນອ່າງນ້ຳທີ່ວ່າເພິ່ນຢຸດ ຢຸດ ຢຸດ ຢຸດນັ້ນເດ້.
ມັນມີສວນຜັກ.
ເປັນຕາຢ້ານຢູ່ໄດ໋ເນາະ ມີແຕ່ລະມັດລະວັງເອົາເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຍິນຢູ່ FC ເພິ່ນວ່າ ແຜ່ນດິນໄຫວຊິມາອີກວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ຫາກບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາຕອນໃດ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ລະມັດລະວັງເອົາໄດ້ທາງນ້ອງມວຍກະ ຢ່າບອກນະວ່າມາອີກມື້ນີ້ ແຜ່ນດິນໄຫວມາອີກມື້ນີ້ຊິກັບມາບ້ານ.
ບໍ່ກັບ ແຕ່ວ່າຫາເງິນຊະກ່ອນ.
ເອີ ໄດ້ເດ້ ໄດ້ເດືອນໜຶ່ງແລ້ວ.
ໄດ້ກະໃຊ້ນຳສາວໝົດ ເພາະວ່າເອົາເງິນໄປເຮັດບັດເດ້.
ໂອ້ ຕອນໄປເຮັດບັດນະ ເຈົ້າເອົາເງິນໃຫ້ສາວກ່ອນ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍເອົາເງິນຄ່າລົດ ກໍເອົາເງິນນຳເພິ່ນກ່ອນ.
ບັດໄປອີກບັດນີ້ແຫຼະ ບັດເງິນອອກອີກບັດນີ້ຈັ່ງຊິແມ່ນຂອງເຮົາ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ໜີ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືບໍ່ໃຊ້ເທື່ອໜ້ອຍກ່ອນ?
ໃຊ້ທ່ຽວເທື່ອສາມ.
ຄັນວ່າໂຢ ຄັນວ່າໃຊ້ເບິດບາດດຽວກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ເພາະວ່າຢາກໄດ້ໄຟນີ້ເດ້ ຢາກໄດ້ໄຟມາເຮືອນ ແລ້ວກໍຢາກໄດ້ລົດຈັກແດ່.
ຕັ້ງໃຈເດີສະເດີລູກເດີ ໃຫ້ໄດ້
ໂດຍ
ໃຫ້ໄດ້ອັນໄຟຟ້າເຂົ້າເຮືອນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ປະມານ 3 ເດືອນກໍຈົບແລ້ວ ໄຟຟ້າເຂົ້າເຮືອນ.
3 ເດືອນ.
ບັດອັນກິນຢູ່ໄດ້ສະລູກ?
ກິນຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ແບບກິນຢູ່ນຳເພິ່ນເລີຍ ເຮົາຫ້ອງບໍ່ໄດ້ເຊົ່າ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊື້.
ໂດຍ ຫ້ອງບໍ່ໄດ້ເຊົ່າ ອີຫຍັງກໍຢູ່ນຳເພິ່ນໝົດທຸກຢ່າງ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ກໍພໍຢູ່ຢູ່ຊະ. ເກັບເງິນໄດ້ຢູ່ດອກ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເດ້.
ໂດຍ.
ເລີກງານແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້ນະ?
ເລີກແລ້ວ ອີກຈັກໜ່ອຍກວາດໃບໄມ້. ປະມານ 6 ໂມງ.
ຢ້ານວ່າກວນເວລາອັນທາງນ້ອງອັນມວຍ.
ໂອ້ຍ ວາງວຽກໝົດມື້ ມື້ທີ່ແມ່ແຊັດມາມື້ນະ ຊັກເຄື່ອງແລ້ວ ພໍດີຫົວໜ້າພາໄປຕະຫຼາດ ເລີຍບໍ່ໄດ້ແຊັດບອກແມ່.
ເອົ້າ <laughs> ແມ່ກໍວ່າຢູ່ວ່າມວຍຄືມິດສະໝອຍເດ້ວ່າ.
ແລ້ວມື້ຕໍ່ມາແລ້ວກໍໂທບໍ່ໄດ້ ແຊັດໄດ້ຢ່າງດຽວ ເປັນ ປ່ຽນຊິມໃໝ່ກໍໄດ້ ຖ້າກໍປ່ຽນ
ເປັນແນວໃດ?
ໃຊ້ຊິມທຣູມັນແຊັດຍາກ ມັນສັນຍານບໍ່ຢາກແຮງ. ໄດ້ທັງໂທທັງເບີເຂົາ.
อากาศบ้านเฮาก็ฮ้อน โดย โดย โอเค สรุปว่ามีแต่ระมัดระวังเอาเด้อ
โดย
โดย โดย สู้ๆ กันต่อไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โดย
โดย โดย โชคดี โชคดี อยู่ดีมีแฮง
โดย
สบายดีเด้อ สบายดี FC นะ โดย
สบายดี
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วกะไล่มาโทรหลิ้นนำทางน้องหมวยพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรถามข่าวๆ ว่าเป็นจั่งใดอยู่ทางนั้น มื้อนี้มีข่าวว่าแผ่นดินไหวทางกรุงเทพฯ ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องหมวยเพิ่นว่าอยู่ใกล้กัน ป๊าดโต้ เพิ่นว่า เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น เพิ่นว่าเห็นครั้งแรก แล่นลงจากบ่อนทำงานเพิ่นสองชั้นบ่ ก็บ่สูงปานใด เกือบบ่ทันเพิ่นว่า ทางเฮาก็เป็นห่วงทางอันพี่น้องทางฝั่งไทยนี่เนาะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นเด้อเนาะ ให้ไป ให้ปลอดภัยเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย โดย สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะ ก็พ้อกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี